ปล่อยออกมาแล้วกับตัวอย่างของซีรีส์ Secret Invasion ซึ่งมีการเผยออกมาในงาน D23 ที่ Marvel เลือกที่จะปล่อยมันออกมาพร้อมกับซีรีส์ตอนพิเศษ อย่าง Werewolf by Night รวมไปถึงมีการประกาศข่าวล่าสุดของทีม Thunderbolts แต่ถึงยังไงความน่าสนใจทั้งหมดก็ยังคงถูกโฟกัสไปอยู่ที่ Secret Invasion ซีรีส์แนวจารกรรมที่คราวนี้ Marvel พร้อมจะจัดเต็มการนำเสนอให้ดูจริงจังและตึงเครียดกว่าครั้งไหนๆ เพราะจากตัวอย่างที่ปล่อยออกมา เราแทบจะไม่ได้เห็นการปรากฏตัวของเหล่าฮีโร่เลยแม้แต่นิด แถมเรื่องราวยังดูออกมาในโทนของการสืบสวนสอบสวนที่เคร่งเครียดจริงจังอีกด้วย และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามาดูกันเลยดีกว่า ว่าในตัวอย่างแรกของ Secret Invasion จะมีจุดสังเกตหรือ Easter egg อะไรที่น่าสนใจกันบ้าง โดยเราก็ต้องขอเตือนกันไว้ก่อนเลยว่าคอนเทนต์นี้อาจจะมีการเปิดเผยเนื้อหาส่วนสำคัญของภาพยนตร์และซีรีส์จากจักรวาล MCU ที่ผ่านมาแล้วหลาย ๆ เรื่องหากใครที่ยังดูไม่ครบ และยังไม่อยากเสียอรรถรสก็ขอให้ข้ามคอนเทนต์นี้กันไปก่อนนะครับ นิค ฟิวรี่จะเดินทางมาถึงโลกด้วยยานของซอร์ดหรือไม่ก็ของพวกสกราวแต่ดูจากเทคโนโลยีคร่าวๆแล้ว ยานลำดังกล่าวก็ไม่น่าจะเป็นเทคโนโลยีที่มาจากมนุษย์ฝั่งเดียวแน่ๆ และเหตุการณ์นี้น่าจะเกิดขึ้นในช่วงหลังจาก Spider-Man Far From Home ที่นิกขึ้นไปบัญชาการงานบนอวกาศ และปล่อยให้ทาลอสปลอมตัวเป็นเขาเพื่อดูงานที่โลกให้ แต่ยังไม่ชัดเจนว่าจะห่างมาจาก Spider-Man Far From Home กี่ปี ในตัวอย่างแรกเราจะได้เห็นทารอสที่รับบทโดยเบน แมดเดลสันแปลงร่างกลับมาเป็นมนุษย์ โดยใช้รูปร่างอิงจากเคลเลอร์ เจ้าหน้าที่ระดับสูงของชิลในช่วงยุค 90 ซึ่งเคลเลอร์จะเคยปรากฏออกมาในกัปตันมาเวลแล้ว แต่การที่ทารอสปลอมตัวเป็นเขาในช่วงเวลาปัจจุบัน มันก็น่าสนใจว่าพวกเจ้าหน้าที่คนอื่นๆ หรือศัตรูที่เกี่ยวข้อง จะเอะใจได้ทันทีไหมว่าทำไมเคลเลอร์ถึงดูไม่แก่ลงไปเลย ทีมงานได้ระบุเอาไว้คร่าวๆ ว่าโทนของภาพยนตร์จะมีความคล้ายคลึงกับกัปตันอเมริกา The Winter Soldier ที่มีกลิ่นอายของภาพยนตร์จารกรรมในยุคคลาสสิก มีการหักเหลี่ยมเฉือนคมกันตามสไตล์สายลับแบบชัดเจน มากกว่าการต่อสู้กันแบบตรงๆในเรื่องราวของฮีโร่คนอื่นๆ มาเรียฮิลได้บอกออกมาว่าเธอพยายามติดต่อนิกไปบ่อยมากๆ ซึ่งจากสถานการณ์ตรงนี้ก็น่าจะเป็นไปได้ว่ามาเรียไม่ได้ขึ้นไปบนยานของซอสในอวกาศกับนิก แต่เธอจะอยู่ที่โลกเพื่อทำภารกิจของตัวเองต่อ สถานที่ที่นิกพบกับมาเรียน่าจะเป็นประเทศรัสเซีย หากสังเกตจากป้ายห้ามสูบบุหรี่ตรงประตูของบาร์ รวมไปถึงฉากระเบิดในงานกลางเมือง เนื่องจากมีธงของประเทศรัสเซียปรากฏออกมาชัดเจน ซึ่งนั่นจะเป็นเหตุการณ์การก่อการร้ายจากกลุ่มคนปริศนาที่ยังไม่ชัดเจนว่าจะเป็นพวกสกราวหรือมนุษย์ โรดี้และเอเวอเรตต์ รอสก็จะโผล่มาในซีรีส์เรื่องนี้เหมือนกัน เนื่องจากภารกิจส่วนใหญ่จะเกี่ยวข้องกับหน่วยงานของรัฐบาลและทหาร แต่ก็ยังไม่ชัดเจนว่าทั้งสองนั้นจะมีส่วนร่วมกับเรื่องราวครั้งนี้มากน้อยแค่ไหน โดยในส่วนของโรดี้ทางมาเวลก็เพิ่งจะประกาศออกมาในงาน D23 ว่าซีรีส์ Armor Wars นั้นจะยังคงมีแผนการฉายอยู่เหมือนเดิม ยังไม่ได้ถูกปัดทิ้งไปแต่อย่างใด ส่วนรอสนั้นก็แน่นอนว่าเขาก็จะเข้ามามีบทบาทใน Black Panther Wakanda Forever แน่นอน ชัดเจนแล้วว่าจะมีสกราวฝั่งชั่วร้ายปรากฏออกมา ซึ่งเบาะแสดังกล่าวจะปรากฏออกมาในฉากที่เทลอสเข้าไปจับร่างของชายปริศนาคนหนึ่ง ที่รับบทโดยคิงส์ลีย์เบนเอเดอร์ก่อนที่เราจะได้เห็นว่ากลุ่มคนข้างหลังของชายคนนั้น จะเปลี่ยนร่างให้เหมือนกับคิงส์ลีย์เบนเอเดอร์ครบทุกคน ซึ่งคนกลุ่มนี้ก็น่าจะชัดเจนแบบสุดๆแล้วว่าพวกเขาจะเป็นสกราวฝั่งขั้วตรงข้าม ที่น่าจะมาตามจัดการทาลอสและพวกสกราวที่เข้ามาร่วมมือกับมนุษย์โลก และนี่ก็น่าจะเป็นการเปิดทางให้เหล่าฮีโร่ต้องรวมทีมมาสู้กับพวกสกราวแบบอีเวนต์ใน comic แน่นอน และก็ไม่แน่เหมือนกันว่าฮีโร่บางคนที่เราเห็นไปในภาพยนตร์หรือซีรีส์ก็อาจจะเป็นพวกสกราวที่แอบแปลงร่างมาแฝงตัวอยู่นานแล้ว ตัวละครเอมิเลียคลาร์กจะปรากฏตัวออกมาในตัวอย่างนี้ แต่ทางมาเวลก็ยังไม่ค่อยจะเผยข้อมูลของเธอออกมาสักเท่าไหร่ โดยเธอจะเข้ามาช่วยนิกในการแก้ไขปัญหาครั้งใหญ่นี้แน่นอน รวมไปถึงทางแฟนๆเอง ก็มีการคาดเดาว่าตัวละครนี้อาจจะมีชื่อว่าไกอา สกราวสาวที่ปลอมตัวมาอยู่บนโลกนานแล้ว พร้อมกับครอบครัวสกราวคนอื่นๆ ก่อนที่ครอบครัวของเธอจะถูกมนุษย์เข้ามาคุกคามจนเกิดความสูญเสีย ซึ่งถ้าตรงตามข้อมูลดังกล่าวจริงๆ เหตุผลนี้ก็น่าจะเป็นแรงจูงใจที่ทำให้ไกอาเข้ามาร่วมสงครามในครั้งนี้ Damage Control ก็ยังปรากฏตัวออกมาในเรื่องราวครั้งนี้ และองค์กรนี้ก็น่าจะมีการแก้ไขการทำงานภายในครั้งใหญ่ หลังจากที่ไปก่อเรื่องในมิสมาเวลมาแล้วจนภาพลักษณ์เสียหาย ตัวละครของโอลิเวียโคลแมนที่ปรากฏออกมา ก็ยังไม่มีการระบุว่าเธอเป็นใคร แต่เธอจะเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐบาล หรือไม่ก็องค์กรปริศนาที่ต้องการจะเค้นความลับจากเหยื่อคนหนึ่ง อีกทั้งก็ยังมีการคาดเดาว่าเธอ อาจจะรับบทเป็นตัวละครที่มีชื่อว่าซอนยาฟาวเวิร์ดแต่ใน comic กลับมีแค่ข้อมูลของตัวละครฮีโร่ที่ชื่อว่าแจ็คกลีนฟาวเวิร์ดปรากฏออกมา ส่วนในจักรวาล MCU ก็เคยมีตัวละครที่มีชื่อว่าเจมส์มอนโกเมอรีฟาวเวิร์ดปรากฏออกมาแล้วในกัปตันอเมริกา The First Avenger และในรายของซอนยาฟาวเวิร์ดนั้น เธออาจจะทำงานให้กับหน่วย MI-13 โดยหน่วยดังกล่าวนั้นจะทำงานให้กับสหราชอาณาจักร และมีรูปแบบคล้ายๆกับ MI6 ที่เราคุ้นเคยกันดี แต่ MI-13 นั้นจะมุ่งเน้นไปที่การวางแผนรับมือภัยจากนอกโลกมากกว่า หรือไม่ก็เธอเองนั่นแหละ ที่เป็นสกราวแอบแปลงร่างมาล้วงความลับ แต่จากสถานการณ์แล้ว เธอน่าจะเข้ามาช่วยนิกในการแก้ปัญหาครั้งใหญ่นี้ ที่มีผลกระทบไปถึงอเมริกาและสหราชอาณาจักรแน่นอน จะมีฉากที่ตัวละครของโอลิเวียโคลแมนเข้าไปดูห้องเก็บศพที่น่าจะเป็นศพของพวกสกราวด้วย แต่ทำไมศพถึงเรืองแสงออกมานั้น ประเด็นในส่วนนี้มันก็ถูกคาดเดาออกมาได้หลายทางมากๆ ทั้งการที่สกราวพวกนี้อาจจะเป็นพวกสายพันธุ์พิเศษ หรือไม่พวกมันก็อาจจะถูกจับมาทดลองมากกว่า การที่นิกคิดว่านี่คือสงครามของเขาแค่เพียงคนเดียวเท่านั้น มันก็น่าจะมาจากเหตุผลที่เขาคิดว่าตัวเอง คือคนที่เกี่ยวข้องกับการรุกรานของพวกสกราวในยุค 90 ซึ่งเป็นเหตุการณ์ในกัปตันมาเวล และแม้ว่าการช่วยทาลอสกับพรรคพวก จะทำให้เขาได้พบกับพันธมิตรที่เป็นสกราวจิตใจดี แต่มันก็เป็นการเปิดโอกาสให้สกราวอีกฝั่งนำพาสงครามมาที่โลกได้เหมือนกัน และมันก็อาจจะเป็นการแทรกแซงภัยต่างๆ เข้ามาในโลกนานแล้ว นิกจึงอาจจะคิดว่าคราวนี้เขาคงจะต้องทุ่มเทชีวิตทั้งหมดเพื่อการแก้ไขปัญหาครั้งนี้ และจบปัญหาของพวกสกราวลงไปให้ได้ นิค ฟิวรี่จะกลับมาในภาพลักษณ์เดิมๆแน่นอน จากภาพช่วงสุดท้ายในตัวอย่าง ทั้งที่ค่าตาและเสื้อคลุมสีดำอันเป็นเอกลักษณ์ หากสังเกตในรายละเอียดของตัวอย่างทั้งหมดดีๆ นี่อาจจะเป็นตัวอย่างของ Marvel Studio ตัวอย่างแรกๆ ที่ไม่มีใครสวมชุดซูเปอร์ฮีโร่ออกมาเลยแม้แต่คนเดียว ซึ่งมันก็เป็นการตอกย้ำไปถึงโทนของเรื่อง ที่อาจจะเน้นไปที่การสืบสวนสอบสวนมากกว่า โอเคก็จบลงไปแล้วครับ กับการเจาะตัวอย่างแรกของ Secret Invasion ที่คราวนี้มาเวลมาแปลกมากๆ ในการนำเสนอเรื่องราวที่ดูจริงจังผิดปกติ เนื่องจากในช่วงหลังๆมานี้เรื่องราวของจักรวาลค่อนข้างจะออกมาในโทนที่สนุกสนานมากกว่า แต่สำหรับ Secret Invasion นี่อาจจะเป็นการพาจักรวาลของ MCU ให้เข้าไปสู่จุดพลิกผัน ที่จะทำให้สถานการณ์ทุกอย่างกลับตาลปัตรไปได้เลย โดยซีรีส์ Secret Invasion นั้นจะสตรีมมิ่งลงใน Disney Plus ประมาณช่วงปี 2023 นี้แน่นอนหากไม่มีอะไรผิดพลาด ยังไงแฟนๆ Marvel ก็รอติดตามกันเอาไว้ได้เลย ท้ายที่สุดนี้ถ้าเพื่อนๆคิดว่าอาจจะมีข้อสังเกต หรือข้อมูลอะไรที่น่าสนใจนอกเหนือจากที่พวกเรานำเสนอไป ก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้ พวกเราจะเข้าไปอ่านทุกคอมเมนต์เลย ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา What The Flix โดยถ้าหากข้อมูลที่พวกเราเรียบเรียงมา มีความผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ